เอาจ้าพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สู่ผู้สู่คนนะคะมา มื้อนี้กะ ลมเริ่มหยุด อากาศก็ยังเย็นอยู่พาพี่พาน้องเข้าป่าค่ะ มาตามข้างทางฟัง ฝากมูลค่ะ เอาเริ่มแล้วได้นี่ ห้างแรกแล้วได้ค่ะนี่ หาเบิ่งไอเตี้ยเรากำลังผัด ไอเตี้ยขอให้พี่น้องเบิ่งก่อนได้บ่คะ โอ้ยเป่งกับไข่ไงอีกแล้วบ่โอ้ยอ้ายมันก็เป็นเป่งเร็วเนาะ
เป้ง
โอ้ยสุดยอดแฮะอ้ายพัดพัดพัดเดี๋ยวขอสิได้เก็บเป่งเนาะอ้ายเนาะ อ่ะคลิปมื้อนี้กะเปิดคลิปด้วยเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก หกสิบหก หกสิบหกจ้าพี่น้องอะ มื้อนี้กะไปส้มน้ำกันกะว่าสิหมาหน่อยหมาหลายซ้ำใดใครหน่อยใครใหญ่กะถ้าได้แย่แล้วก็เอามันนั่นละค่ะ ไปค่ะ ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ย เอาจ้า มาต้นที่สองเขาแล้ว ไอเตี้ยเราก็ขมักเขมิ้นแห้งมือตีละ กองเอาใส่เอาใส่เอา <laughs> นี่จ้ะ หันไปเบิ่ง อ่ามีแต่เป็นหั่งแบบใบตายมันบ่อ้าย
ใบมันตาย
โอ้
ใบมันสิโลนแล้ว
มันงาใหม่มันบังหลายแน่เนาะพี่น้องเนาะอันกะเข้าไปใกล้กันบ่ได้ เกะกะอุ้ยไข่คูโขกๆเลยบัด ตายตายตาย เดี๋ยวไอเตี้ยแล้วต้องมาส่องนี่ตัว กาวาอันคือตอนนี้มีหาหกครั้งเนาะอ้ายเนาะ
แมน
แย่เอาให้มันเหมือนก่อนเลยเนาะจังค่อยมาเท บางทีล่ะฝีมือ อันชำนาญการเลยค่ะเนี่ยได้รับชำนาญการแล้ว <laughs> แย่ไข่มดแดงเพราะว่าอันตะวันแย่ว่าเป็นหรอกค่ะ บ่ได้เรื่อง ต้องอาศัยไอเตี้ยแล้วเป็นคนแย่ทั้งนี้เป็นคนแบบพัดเลือกไข่อย่างเดียว กลับมาดูกลับมาดู อุ้ยเสียงแย่โคก
มันเอาขึ้นบ่ได้
มาเอาขึ้นบ่ได้บ่อ้ายเอาลงมาก่อนบ่ มามามาเอาลงมาก่อนก็ได้อ้าย
เอาแล้วเหลืออีกสองห้าง
เออโมเมนต์ทางผีมันเหลืออีกสามแล้วอ้าย ได้บ่เนาะไปเดี๋ยวสิไปเบิ่งตรงซอยไอ้ เดี๋ยวแล้วก่อน เอาลงมาแล้วบ่อ้ายอุ้ย หนักเป็นหนักพี่น้อง หนักเป็นหนัก เดี๋ยวก่อนเนาะอ้ายเนาะ มาเฮาก็เตรียมถาด ถาดของเฮากะ โรยแป้งรอ เดี๋ยวนะคะพี่น้องนี่เดี๋ยวสิพาไปเท อ่าไอไอเตี้ยต้องมาส่องนี่อยู่แล้วไอเตี้ยต้องมาเทพี่ เพราะว่าเดี๋ยวเจ้ายืนส่องนั่น ผมมั่นใจว่าเจ้าต้องไปส่องนั่น เนาะ เอาเด้อค่ะเบิ่งพี่น้อง
หลายแห่ง
เดี๋ยวใจเย็น เบิ่งน้ำกันพี่น้อง บู๊ย สัมโพเราหนัก ทั้งแม่ทั้งไข่ ไปไปไป เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันใบใหม่ออกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
หลังจากเฮาแย่มา
มาค่ะ พี่เทแม่ลงหลายๆเต็มกระด้งหัน
นี่ อันนี้ต้นเดียวเลยครับ
ให้พี่น้องเบิ่งดีๆ
ต้นนี้ต้นเดียว
ที่แม่มันเริ่มมองหันที่เต็มเลยเนาะนี่เอาแม่กำลังเอาแม่ออกเรื่อยๆแม่มันหลายค่ะ
ไข่งามแห้งครับ
คอยเก็บแม่มันออก แม่เฮาออกแบบนี้มันสิบ่ตายเด้อค่ะเพราะว่าเฮาก็สิเอาออกอยู่แถวๆต้นมัน มันก็สิตะกับต้นมัน เฮ้ยเอิ่นว่าเพิ่น บ่ฆ่าสัตว์นะนะแต่ว่าเอาไข่มันแหม
เอาไว้ให้มัน ไข่ให้อีกปีหน้า
อืม
ค่อยไปเบิ่งต้นไม้อีกเนาะครับเนาะ
เบิ่งติล่ะพี่น้อง อันนี้มาพัดถาไอเตี้ยไอเตี้ยเพิ่นลงไปแย่รอๆมูนอยู่ นะคะ กำลังพัด เลือกตัวแดงออก สุดยอดป่ะพี่น้อง เฮ้ยไข่น้อยไข่ใหญ่มันก็ปนกันนั่นแหละค่ะ ช่วงนี้สิเอาแบบไข่ใหญ่ล้วนๆเลยมันก็บ่มีแล้วค่ะนะ ทุกยามกะไข่น้อย ก็ต้องมีปนอยู่ตลอด และตอนนี้ก็เออเอาไข่ใหญ่มันมีเข้ามา ปนมันก็ดีแล้วเด้อค่ะช่วงนี้เพราะว่ามันเป็นช่วงเริ่มฤดูกาลไหม เอ้ยตาเสียบแห้งพี่น้องเลย เอาเอายังสิไปต่ออยู่ค่ะเดี๋ยวค่อยเบิ่งว่ามื้อนี้เฮาสิมานอีกซ้ำใดอีกไปต่อค่ะยังสู้ โอ้ อันนี้ยืนในฟังบ่อ้าย โอ้ โดไปมันเป็นฟังมูลนะคะ
ฟังมูล
โอ้ยมวนมวนมวนไป โอ้ยพี่น้อง ไข่หยังไข่ใหญ่บ่อ้าย
บอบอเป็นไข่ฝาง
โอ้ย ไข่ฝากกระซังมันพ่อเราก็ได้อ้ายค่ะค่ะเป็นไข่ฝากเนาะ แต่ว่ามีต้นนี้ไม่ได้ให้ใหญ่ไม่หั่งใหญ่เนาะ อุ้ย คือจัง ฝากคือเก่าอ่ะ อ๋อทางมันทางมันปล่อยมันซะสัน ไปปะ เอาค่ะพี่น้อง กะตอนนี้กะ เพียงพอแล้วเบิ่งค่ะโอ้โหถาดยังไง ไข่น้อยไข่ใหญ่ปนกันหลาย กะสิมื้อนี้กะสิพอก่อนเพราะว่าสิไปตัดหญ้าให้งัวต่ออีกโอ้ยแดดแห้งมันร้อน ไปต่อบ่ไหวค่ะค่ะ อ่าว่ากะสิเอามาไว้มื้อใหม่ยังค่อยมาเลาะใหม่เนาะอ้ายเนาะ สำหรับมื้อนี้กะ อ่าฝากกันนะค่ะพ่อแม่พี่น้อง
ฝาก
ไอเตี้ยฝาก
พ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะ
ค่ะ
แฟนคลับของเฮาซอยกันกดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะทางไอ้แฟนเพจ Facebook เราก็ช่อง YouTube เนาะครับเนาะในสื่อเดียวกัน
อ่า
อ้วนเตี้ยพาตะลุยครับผม
ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามไปด้วยค่ะเพจน้อยๆยังบ่ทันได้ผ่าน กะ ทำไปเรื่อยๆล่ะค่ะบ่ท้อค่ะ อาศัยว่าเฮาเป็นคนมักหาอยู่หากินหา หาแนวนี้ เอากระทายไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องฝากติดตามเลยเด้อค่ะเด้อจังไหนก็เป็นกำลังใจให้กันทุกๆคลิปเนาะค่ะ เอาสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะค่อยพ้อกันใหม่เด้อค่ะเด้อ